จากท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ท่านนายกเมืองพัทยาค่ะ รูปตลอดทั้งปีนี่โอ้โหทำงานกันอย่าง แข็งขันมาก
แข็งขันมากนะคะอาสาของเรานี่ทำงานแบบแข็งขันมากมากเลยนะคะ
ๆสภาเมืองพัทยาค่ะสม.จิรภาสุวัฒนาพร ท่านสม.อนุพงศ์พุทธนวรัตน์ค่ะ
สถานนะคะศรีราชานะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านนายกสมาคมศีลธรรม
ท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา ท่าน สมาชิกต่างๆที่เราได้เชิญมาในวันนี้ทุกท่านรวมทั้งผู้แทนจากโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล แล้วก็คณะกรรมทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ครับ กับผมนายประสิทธิ์ ทองทิเจริญ
ปรึกษารองนายกเมืองพัทยาที่ท่านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่าน นายกทุกท่านนะครับแล้วก็ทางเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับและที่สำคัญบูรณ์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับเป็นโอกาสที่ทางพวกเราเนี่ยนะครับที่เหนื่อยมา
พิญญกิจกู้ภัย5722จุดชัยพฤกษ์ค่ะจำนวนเคส553 561นะคะจุดเกาะล้าน จำนวนเคสนะคะกู้ชีพ531จุดพัทยาใต้ค่ะ
จำนวนเคสนะคะ400
จำนวนเคส
207ค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ คุณจิรทัศน์บุญมาฉายกู้ชีพ6116จุด ค่ะต่อไปก็จะเป็น
ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วใครเอ่ยจะได้รางวัลนี้นะคะ
ให้พี่เบียร์อ่านเองเลยเนาะ
อ่านเองเลย
พี่เบียร์อ่านเองเลยค่ะ
รางวัลจากท่านนายกเมือง เอาอ่านไม่ออกสละสิทธิ์
บอกจุดก่อนนะ จุดอยู่ที่พัทยาใต้
จุดพัทยาใต้อยู่ไหนรายงานตัว
ไหนตรงไหนนะตรงไหนนะครับตรงไหน
อยู่นู่น ตรงนู้นค่ะตรงนู้น
โอเค เดี๋ยวชื่อสหวัฒน์ แจ่มแสง นามเรียกขาน5323อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ ด้วยยินดีด้วยค่ะคุณกิติ5116นะคะนามเรียกขานของเขา50116ค่ะ
50116ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ สมาชิกของเราพี่อาสาค่ะสองรางวัลค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญท่านบรรลือกุลวณิชนะคะ
จุดโป่งจ้า
จุดโป่งนะคะ จุดโป่ง
คนสู้เพื่อฝันลำพัง ความดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมา เสียงเพลง วันที่ปัญหา ตัวเป็นว่าจังได้ เอาความนี้ความนี้ มาเกงมาปลอบยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได้ ก็ยานน้องอาย น้องใจ
สมาชิกกู้ภัย แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ผม ชื่อจริงยาวหน่อย นะครับ จากทางมูลนิธิ จากทางท่านประธาน จากทางทีมคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ที่ได้กรุณารอผม นะครับเพราะเมื่อกี้ผมไป
เราต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าปีนี้นะคะ เราจะทำ